ถึงเวลาที่เอื้อยจะต้องยอมรับความจริง แม้จะพยายามสักแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้ความดีชนะใจผู้คนที่นี่ได้
ตายแล้วใส่มาไว้อะไรใครนั่น
ไม่ได้มีใครตายซะหน่อย นี่มันงานมงคลนะ ทำไมนางทำแบบนี้
นี่นางเป็นบ้าไปแล้วหรือไง นางคือใครกัน ทำไมไม่จับออกไป
นี่คือผลของการก้าวขึ้นมาอยู่เคียงข้างพระโอรส โดยไร้ชาติกำเนิด รู้ตัวไว้ซะ
พระชายาเอื้อยเพคะ พระชายาเอื้อยทรงทำขนมนี้
ที่เจ้าแต่งตัวไม่เหมาะสมไม่พอ ยังจะพยายามให้มีคนตายในงานอีก ชั่วจริงๆ
พวกเราเหล่าบ้านพี่เมืองน้อง ไม่มีวันยอมรับคนอย่างเจ้าเด็ดขาด
นางสมควรออกไปเดี๋ยวนี้เพคะ รู้ตัวไว้ซะ
ถึงเวลาที่เอื้อยจะต้องยอมรับความจริง แม้จะพยายามสักแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้ความดีชนะใจผู้คนที่นี่ได้ ยิ่งเมื่อได้เห็นเจ้าพี่ยืนเคียงข้างพระธิดามาริกา เอื้อยก็ไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไป ดิน ยังไงก็คือดิน ไม่อาจปลอมเป็นเพชร พระธิดา ทรงรู้จักเจ้าพี่ดีกว่าเอื้อยนะ หากไม่มีเอื้อย ทำหน้าที่ได้อย่างสบายพระทัยขอเจ้าพี่ จงเป็นอิสระเถิดเพคะ เอื้อยขอโทษ
ลาก่อนเพคะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง